สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ การวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล การเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียน เช่น อายุ ระดับความรู้พื้นฐาน ความสนใจ แรงจูงใจ และเป้าหมายในการเรียนรู้ สอง การวิเคราะห์ช่องว่างทางการเรียนรู้ การระบุสิ่งที่ผู้เรียนยังขาด หรือไม่เข้าใจ และสิ่งที่ผู้เรียนยังต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม สาม การประเมินวิธีการเรียนรู้ การหาวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละบุคคล เช่น การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ การเรียนรู้ผ่านการฟัง การเรียนรู้ผ่านการอ่าน เป็นต้น วัตถุประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ความเฉพาะเจาะจง วัตถุประสงค์ต้องมีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจง เพื่อให้ผู้เรียนรู้ว่าต้องทำอะไร สอง การวัดผลได้ วัตถุประสงค์ต้องสามารถวัดผลได้ เพื่อให้สามารถประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างชัดเจน สาม ความเป็นจริง วัตถุประสงค์ต้องสามารถบรรลุได้ โดยไม่ยากเกินไปหรือง่ายเกินไปสำหรับผู้เรียน สี่ ความสัมพันธ์กับเวลาที่กำหนด วัตถุประสงค์ต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถวางแผนและจัดการเวลาในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยรวมแล้วการวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน และการกำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ เป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงกัน เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการของผู้เรียนมากที่สุด การใช้ข้อมูลในการวางแผนและการออกแบบสื่อการสอน มีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง การรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน โดยการศึกษาลักษณะประชากร เช่น อายุ ระดับความรู้ พื้นฐานทางการศึกษา วิเคราะห์ความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ประเมินทักษะและความสามารถในปัจจุบัน สอง การกำหนดวัตถุประสงค์ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ การใช้ข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสม สาม การออกแบบเนื้อหาและโครงสร้างการสอน ใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์เพื่อออกแบบเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดทำโครงสร้างบทเรียนที่เป็นลำดับขั้นตอนและเชื่อมโยงกัน สี่ เลือกและพัฒนาสื่อการสอน พิจารณาเลือกสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น วิดีโอ อินโฟกราฟิก เกมการเรียนรู้ ใช้ข้อมูลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาสื่อให้ตรงกับความสนใจและความสามารถของผู้เรียน ห้า การทดลองใช้และการประเมินผล ทดลองใช้สื่อและการสอนกับกลุ่มตัวอย่างและเก็บข้อมูลเป็นผลลัพธ์ วิเคราะห์ข้อมูลผลการเรียนรู้เพื่อนำมาปรับปรุงสื่อการสอน การปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้ข้อมูลจากการประมวลผลเพื่อปรับปรุงเนื้อหาและสื่อการสอนอย่างต่อเนื่อง รับฟังข้อเสนอแนะจากผู้เรียนและนำมาปรับใช้ในการออกแบบสื่อการสอนต่อไป และดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ และสำหรับวันนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ